เอาละตอนนี้จะมา เล่นสกายวอลเย่ มา เขาเล่นสกายวอลกัน โอเคตอนนี้ผมมีแขกรับสกายวอลนะฮะ โอเคผมมีแขกรับเชิญนะ
อันนี้ก็คือพึ่งดันนะครับ
อ๋อผมจะมาเป็น
เอา
อาจารย์เอ้า อะไรของเขานี่ โอเค จะเป็นมาเราจะมาดูเป็นกรรมการนะฮะโอเค ทางด้านนี้นะฮะ ชื่ออะไรเอ่ย เดนิสบาโบซานะฮะเดนิสบาโบซา ตอนนี้เขากำลังทำอะไรครับ โอเค
เขาไม่บอกเลยนะครับ
เขาเดินมาเปิดกล่องทางนี้ครับ โอเค เขาเดินมาเปิดกล่อง
ใช่ไหมครับ
อ่ามาดูทางด้าน
ใช่สิ
มาดูทางด้านนี้มั้งครับ
นี่ก็คือผีเสื้อ กล่องนะครับ อะไรเนี่ย
ทางด้านนี้ชื่อว่าไม่รู้ครับเควสหนึ่งสองสามห้าสองสาม
หางมีกล่องด้วยนะครับ
สามห้านะฮะ เคมันเลี้ยวแล้วเกิน เค โอเคต่อไปจะเป็น ทาง นู้นนะฮะ อะไรนี่มันขึ้นอะไรของมันอะ โอเคทางนี้มันบั๊กนะฮะโอเคแหลกสุดๆทางนี้ก็เป็น skin ของ Minecraft Story Mode นะฮะ โอเคชื่อว่า Quest สองสองสี่ห้า โอเคเราจะไปเล่นกับเขาบ้างนะฮะเนื่องจากห้องมันเต็มหรือเปล่า
อาจจะได้ยินเสียงอะไรหน่อยนะ
โอเค ล็อบบี้โอเค มา เข้าเล่นกันเลย อ่าเราได้เล่นแล้วนะฮะ โอเคในแมปนี้ก็ถือว่าดีแมปที่ดีพอสมควรนะครับ เอ่อ เหลือเวลาอีกยี่สิบกว่าวิครับคุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มี
<laughs> ไม่มีอ่ะ
สำหรับ คลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้นะครับ
เท่านี้อะไรเราอีกยาวอีกยาวอีกยาว โอเค Reno Pay YouTube ไอแนทิวเลนัสเหลือสิบวิ อะไรมันบั๊ก ลงยังไม่ได้เนี่ย โอเค นี่ โอเค เราได้ลงมาแล้ว เอาอย่าบักสิ เอา ฮึบฮึบอย่า บักจัดลูกนี้ อือ ไปเด ไอ มา เราจะเปลี่ยนมาเล่นเป็น Survival Game กันบ้าง <laughs> อ่ะ มา จอยเซิร์ฟแบบ โอเค มีเรา มีเราและนาย ไม่ต้องมาตีสนิทเลย เราไม่ใช่สายย่อ อะไร
เอาย่อย่อย่อ
เอาย่อย่อย่ออะ อุ้ยจมบล็อกแล้ว จมบล็อก อุ้ยบักจัดอะเครื่องเนี้ยบักจัดว่ะ บักจัด บักจัด ดูย่อดิ ดูย่อดิ หืมมันย่อกับบล็อกได้ดีมากเลย
พอได้แล้วลูก
โอ้ย พอได้แล้วลูก พอได้แล้ว พอได้แล้วเนาะ มา ปล่อยให้มันในนี่ไปครับ F T A พิมพ์ไปมั่วๆครับ เอ่อ Are you Are you ready? อ่า Are you ready? Ready เขียนไงวะ ที่พิมพ์มาแล้วครับ ทีม ฮึบฮึบ ฮึบ อือเปิดกล่อง โอ้โอ้โอ้เก็บของ เก็บของ
ผมไม่ต้องเอาไป
เอาไปดิโถ ไม่มันแหลกเกิน ขอร้องอย่าหลุด อย่าค้าง มันมันค้างวะ โอ้ย มันกดออก อ๋อ ออกได้นี่หว่า ไม่ได้ค้าง
ใส่ชุดเกราะ
ใส่ทำไมครับ มันตามล่าไล่ล่าเราอยู่เนี่ย โอ้ย เครื่องนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
ผมเห็นกล่องนิดนึงครับ
รู้แล้ว โอเค วิชุดเกราะทองไม่เอาครับ
มันเก่งนะ
เก่งอะไร ชุดเกราะโซ่เก่งกว่า
โซ่มันแค่ตี นิดเดียวไม่เจ็บเลย
มา เครื่องนี้ถือว่าบั๊กนะฮะ บั๊กแบบ เคขาดเสื้อนะฮะ เราก็จะใส่เสื้อ อร่อยอร่อยอร่อยครับ กำลังกินอะไรอยู่นะ โอเค มา ผมเตรียมสู้แล้ว เล่นมีเล่นแค่สามคนนี่จะเล่นทำไมครับเนี่ย มา ข้างล่างอะมา มาสู้กันดีกว่ามา ด้วยฐานะของลูกผู้ชาย Nice jump เสร็จกูละ เสร็จกูละ เตรียมดาบไปแล้วนี่หว่า โอ้ย ไอเครื่อง ไม่ไหว โอเค เครื่องมีปัญหานิดหน่อย โอเค เขาไม่เห็นเราแล้วครับ เพราะเราชิปอยู่ เพราะเราชิปอยู่ครับ โอเค เราชิปอยู่ เขาจะมองเราไม่เห็น นั่นคือประเด็นที่เราออกไม่ได้ อือหือ แหลกจัด แหลก มา มาบวกกันมา มา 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 ไหน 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 มาบวกกันมา ทำไมมันบั๊กเหลือเกินครับ โอ้ โอ้ บั๊ก บั๊กว่ะ มา สุดๆ ลูกนี้ บั๊กมาก แหลก เครื่องนี้ไม่ค่อยจะดีนะฮะ แหลกมาก หรือไม่ก็เป็นอัดที่เซิร์ฟที่มันไม่เสถียร หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้มันพิมพ์อะไรของมัน จี เอส จี เอส หนี ฮังเกอร์เกม อยู่เพื่อเอาชีวิตรอดอะ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยฮึบ อีอีอี ฮึบ โอ้ย มันเลี้ยวอะ โอเค อือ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  โอ้ my god แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ เรา
ข้ามไปดิเออ
ดูแล้ว
ตอนเนี้ย
ข้ามไม่ได้ โอ้ย เซิร์ฟเต็ม อี อี เราสวม วี ไอ พี แล้ว
สมคืออะไรอ่ะ บุคคลที่หนึ่ง
มา เป็นกรรมการ โอเค นี่อยู่ในแมปอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ เขาได้เอากล่องกันแล้ว
ไม่รู้นะครับ เขาจะหยิบอะไรกันไม่รู้
เราจะมาตามติดชีวิตของ ทางด้านนั้นแล้วกัน
มันนะสามารถมองเราไม่เห็นใช่ไหม เราตีมันได้
อุ้ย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  โอเค ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ อย่าตีกัน สันติ สันติภาพ อย่าตีกันเลย มึงใช้มือตีแล้วชาตินี้มึงจะเล่นกันได้ไหม
อย่าตีกัน
เด้งเด้งเขาเรียกเด้ง
ตัวเองเด้ง
หน้าล็อบบี้แหลกมาก
เด้งดึงครับ
มา
มา กันเลย
มา
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยนะครับ
อะไร
เอาเราเราใส่อะไรอ่ะ ฮะ
โอ้ย เปิดกล่องช้ากว่าเพื่อน
อดเลยมั้งอดเลยมั้ง
ไม่อดเว้ย อี้อี้จุดไฟ จุดไฟเผา จุดไม่ได้อีก ไป สตีฟ ข้าจะตามเจ้าไป นายสตีฟ ไอ อุตส่าห์ตีสนิท
และเราไม่ตีมันคืนละ
มีของดีสติไหนไม่เสถียรเลย เซิร์ฟเดิมวะ เป็นไรคิดอะไรกับเซิร์ฟใหม่นี้
เซิร์ฟใหม่ เราเป็นกรรมการ ดีไหม ยืนเล่นกันก็ได้นะ
ไปหน้าข้างโน้นกัน
มาแล้ว มาแล้ว
ยัง
มามา มา
สองอีกสองนาทีจะเร็วไปไหน จะดูเวลาแล้ว
ไหนอ่ะ คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงกลองหน่อยนะครับ
โอเค เมื่อไหร่มันจะมาสักทีเนี้ย น้อย โอเคครับ เอ่อ ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะ เร็ว
วิ่งสิ ว่าอีสระอีวิ่ง
เราจะวิ่งขึ้นไปเอาของข้างข้างบนนะ โอ้ยนี่มันเป็นเลขเลขอะไรเนี่ย
มันจะมีไหม
เลขเก้าวะ เลขเก้าแน่นอนแน่เลยนะครับเนี่ย เลขเก้าแน่เลย โอเค
แล้วก็ใครครับ
เหลืออีกหนึ่งนาทีเรามาสนทนา สนทนากับ ผู้คนกันดีกว่า My name is
คุณผู้ชมอาจจะได้ไม่ได้ยินเสียงกลอง แล้วนะ
K U Y ไม่ขึ้น <laughs> My name is K U Y.
แหว
I
อืม
streaming streaming ที่ไหนอะ โอเค เอาเขาไปเอาของกันหมดแล้ว โอ้ย แม่มัวแต่คุยนะเนี่ย อดของเลย โอ้ ยังมีของเรียบ
แฮมเบอร์เกอร์นะครับ
แฮมเบเก้อะไรของคุณ My name is K U Y ครับ อุ๊ยอุ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บอ่ะ
คุณอะไรกันครับเนี่ย โอเค เขาไปกันหมดแล้วนะครับเนี่ย โอเค เราก็จะมาโดของกัน
ที่เรามาลงคลิปโลกว่างเปล่ามาสอนสร้างบ้าน มีอะไรกันไหม
โอ้ ไม่มีอะไรให้เอาเลย
เหี้ย ตายกู
ตายอย่างเครียดครับลูกนี้
เอี้ย ใครดีกูวะ ตายอย่างง่ายอ่ะที่ไหน
โอเค เราดูเหมือนว่าเราจะเล่นกากนะฮะ เราแสดงว่าเราหนี ตอนนี้เราหนี เราหนีอยู่ ตายอย่างเครียดแน่ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะเล่นกากนะฮะ กากมาก สุดๆ โอ้ย ดูเหมือนว่าทางนั้นจะมีผู้คนนะฮะ สู้กันอยู่ครับ โอ้เราไม่มีอาวุธ เราจะเป็นกรรมการแทน โอ้ ตรงนี้มีกล่องเว้ย เฮ้ย ได้ดาบอะโอเค
คุณ
โอ้ my god โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็อย่าลืมกดเรา
กดไลค์กดแชร์ กดและกด subscribe ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจกับ Left Blocker ครับ ไปแล้วครับ